L3 นะครับคันนี้คันสีฟ้าเนี่ยฟ้าขาวแล้วก็ Ninja ZX10R R แล้วก็ Wave I <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยว มีแต่ตัวแรงๆทั้งนั้น ZX10 โคตรหล่อสีมันได้จริงๆเขียวปั๊บ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SLOWBIKE วันนี้อากาศดีไปขี่รถเล่น กับ พรรคพวกกลุ่มนิคมธรรมดาที่ไหนนะครับ มีหลายตัว ตัวพันทั้งนั้น สตาร์ทฟังเสียงหน่อย
เรียบไหม
ฮะ
เรียบไหม
เอาลืม
ยังไม่
เสียบไป
ใช่
ยังไง หา ลืมเสียบสายไปโอเคไปเราไปกัน บรรยากาศดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะขี่เร็วไหมแต่ว่าผมพยายามจะขี่ให้ทันเขา ไม่ได้มาขี่รถเป็นกลุ่มอย่างนี้นานแล้ว ไปเส้นไหนเนี่ย จอดทำไมขอรับ มันต้องเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ อ๋อซื้อปลอกแขน เขาจอดซื้ออะไรพี่ ซื้ออะไรครับ
ปอกแขน
อ๋อ เขาไม่ใส่แขนยาวมา <laughs>
ไม่ได้ใส่
ทำไมไม่ใส่แขนยาว
พี่ก็ไม่ชอบใส่วะ
<laughs>
ยาวอะ ร้อน อบอะ
เลี้ยวนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ ให้ทันนะ
ฮะ
ทีนี้ทันลงนะ
โอ้ยไม่ทันเดี๋ยวตามไปทีหลัง
ดูกระตี้เขาไม่รอนะ
เหรอ
ดูกระตี้เขาตอนทุกคลิปเลย
เดี๋ยวจอดรอด้วยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปนี่ โอ้ปรับกันสลัดซะหน่วงคอแข็งมากเลย คอแข็งก็ดีนะกินเหล้าไม่เมา เมายาก <laughs> มีแต่ตัวแรงๆทั้งนั้น ZX10 โคตรหล่อสีมันได้จริงๆเขียวปั๊บ ไปกันเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงอำเภอวังจันทร์แล้วนะครับตรงแยกนี้น่าจะเป็นแยกอะไรวะเนี่ยแยกชุมแสงเปล่า เราจะเลี้ยวขวาไป S1000 สองคันหลุดไฟแดงไปก่อนนะเมื่อกี้แต่เรา ตาม ไปไม่ทัน ถ้าอาศัยจังหวะ เขาเรียกว่าจังหวะอะไรจังหวะแอบเนียนก็น่าจะทันอยู่แต่ว่า มันเหลืองและมันแดงด้วยก็ปฏิบัติตามกฎดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้ซัดกันมาเมื่อกี้ตามเกือบไม่ทัน ตอนออกมาเหมือนฝนจะตกนะครับแต่ว่าตอนนี้แดด เริ่มเปรี้ยงๆอีกแล้ว เริ่มร้อนอีกแล้วก็ยังดีกว่าฝนตกนะครับแดดออก เนอะทุกคนว่าไหม ดูกติ796 Suzuki GSX R1000 L3 นะครับคันนี้คันสีฟ้าเนี่ยฟ้าขาวแล้วก็ Ninja ZX10R R แล้วก็ Wave I <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยว เอายังนี่เอายัง อย่ารอกันดิ ไป ไม่ขึ้นนะ โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงวัดกันละ ที่ที่เขาทำบุญนะครับ ซัดมาด้วยความเร็วแสง800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฝุ่นเด้ เดี๋ยวขยับรถไปจอดกับเพื่อนก่อน เฮ้ อ้าวแล้วออกไง ดีครับพี่ ดีครับ
ห่างกันไม่ได้เลย ยังตามมาอีก
<laughs> โอเคครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ